สถาบันส่งเสริมงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอนำเสนอการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์หรือ e-learning สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้า บรรยายในเรื่องการทำสำนวนการสอบสวนคดีลักทรัพย์ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปีนะครับซึ่งตัวอย่างสำนวนนี้ก็เอามาจากเรื่องจริงก็พฤติการคดีก็คือวันที่หนึ่งมีนาปีหกเจ็ดเวลาประมาณบ่ายสามโมงผู้เสียหายอายุสามสิบปีชื่อนางพัฒสอนได้ขับรถจักรยานยนต์ไปจอดที่หน้าตลาดเมืองนครปฐมแล้วก็เข้าไปซื้อของพอออกมาปรากฏว่ารถหายก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งต่อมาทางตำรวจสายตรวจก็ได้วิทยุสกัดจับสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ทราบชื่อภายหลังคือนายสมชายอายุสิบหกปีซึ่งถ้าดูตามพฤติการคดีแล้วเราก็จะเห็นว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ซึ่งพนักงานสอบสวนต้องตามสอบปากคำประกอบสำนวนในคดีก็มีตั้งแต่คนแรกเลยก็คือนางพัฒสอนเจ้าของรถจักรยานยนต์นายสมชายผู้ต้องหาอายุสิบหกปีนางแดงซึ่งเป็นมารดาหรือผู้ปกครองของนายสมชายแล้วก็เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมสิบตำรวจเอกเก่งเป็นผู้จับกุมตัวได้ สำหรับความผิดฐานลักทรัพย์นั้นถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายยามาตรา สามร้อยสามสิบสี่ องค์ประกอบความผิดก็ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทคำว่าเอาไปก็หมายถึงการแย่งการครอบครองความผิดสำเร็จเมื่อทรัพย์เคลื่อนที่นะอันนี้ก็คือในเรื่องความผิดฐานลักทรัพย์ กรณีเคสนี้จะเห็นว่าทรัพย์ที่ถูกประทุษร้ายไปเป็นรถจักรยานยนต์สภาพก็ปานกลางมูลค่าก็ประมาณ สองหมื่น บาทนะเหตุเกิดในเวลากลางวัน ส่วนศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมเนื่องจากว่าคดีนี้ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี ก่อนอื่นต้องดูโครงสร้างของสำนวนก่อนว่าคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐาน และนำเอกสารอะไรบ้างเข้าประกอบในสำนวนการสอบสวนนะ ก็จะมีคำให้การผู้กล่าวหาหรือผู้เสียหายคำให้การผู้ต้องหาซึ่งเป็นเยาวชนคำให้การเจ้าที่ตำรวจที่จับกุมตัวคำให้การของผู้ปกครองหรือบิดามารดาของเยาวชนบัญชีของกลางบัญชีทรัพย์ถูกประทุษร้าย บัญชีทรัพย์ถูกประทุษร้ายได้คืน อันนี้คือโครงสร้างสำนวนการสอบสวน สำหรับการดำเนินคดีกับเด็กที่กระทำผิดตามหลักกฎหมายแล้วห้ามจับกุมเด็กเว้นแต่ เด็กได้กระทำความผิดซึ่งหน้าหรือมีหมายจับของศาลมีคำสั่งศาล ซึ่งกฎหมายได้แบ่งเด็กที่กระทำความผิดไว้สามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือเด็กอายุไม่เกินสิบสองปีก็คือกลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กประถมกฎหมายบอกว่าถ้าทำผิดไม่ต้องรับโทษกลุ่มที่สองเนี่ยเด็กอายุสิบสองถึงสิบห้าอันนี้กลุ่มมัธยมต้นถ้ากระทำผิดไม่ต้องรับโทษแต่ศาลมีอำนาจสั่งมาตรการพิเศษเช่นว่ากล่าวตักเตือนโดยเอาผู้ปกครองมาทำทันบนหรือส่งตัวไปสถานฝึกอบรมหรือคุมประพฤติ กลุ่มที่สามในเด็กอายุสิบห้าถึงสิบแปดอันนี้มัธยมปลายเคสตัวอย่างเนี่ยอายุสิบหกก็จะอยู่กลุ่มกลุ่มสิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเยาวชนถ้ากระทำผิดศาลอาจตัดสินลงโทษหรือไม่ก็ได้ถ้าลงโทษให้ลดโทษกึ่งหนึ่งแต่ถ้าไม่ลงโทษให้กำหนดมาตรการฟื้นฟูก็อาจจะส่งตัวเข้าไปฝึกอบรมในสถานที่ฝึกเด็กสถานฟื้นฟูอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือในความรับผิดของเด็กที่กระทำความผิดกฎหมายอาญา ซึ่งเกี่ยวกับการดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้อายุสิบหกปีถูกบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบห้าอายุกว่าสิบห้าปีแต่ต่ำกว่าสิบแปดปีการกระทำอันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดให้ศาลพิจารณาความรับผิดและสิ่งอื่นทั้งปวงเกี่ยวกับผู้นั้นในอันที่จะวินิจฉัยว่าสมควรจะพิพากษาลงโทษหรือไม่ถ้าสมควรที่จะลงโทษให้ลดโทษให้กึ่งหนึ่งซึ่งตามตัวบทกฎหมายมาตรานี้ศาลก็อาจจะพิจารณาลงโทษเป็นสองแนวทางแนวทางแรกก็อาจจะดำเนินการตามมาตราเจ็ดสิบสี่ก็คือทำทันบนหรือส่งไปฝึกอบรมยังสถานฝึกอบรมหรือแนวทางที่สองเนี่ยอาจจะลงโทษเลยก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งสำหรับคำว่าเด็กเนี่ยก็คือบุคคลซึ่งมีอายุเกินกว่าสิบสองแต่ไม่เกินสิบห้าปีบริบูรณ์ เยาวชนก็คือบุคคลที่อายุเกินสิบห้าแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์อันนี้ก็คือในเรื่องการดำเนินคดีกับเด็กเยาวชนมาดูขั้นตอนนะสำหรับขั้นตอนในการทำสำนวนการสอบสวนเคสนี้ก็คือเด็กเยาวชนอายุสิบหกปีลักรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางวันพนักงานสอบสวนเมื่อได้รับแจ้งต้องเดินทางไปตรวจสถานที่เกิดเหตุไปดูว่าที่เกิดเหตุสภาพเป็นยังไงบริเวณที่เกิดเหตุมีพยานเห็นเหตุการณ์ไหมผู้เสียหายจอดรถไว้บริเวณใดมีการล็อกคอล็อกกุญแจรถหรือไม่ในที่เกิดเหตุใกล้ที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดติดไว้อยู่แถวๆนั้นหรือไม่กรณีอย่างนี้ต้องแจ้งฝ่ายสืบสวนไปด้วยหลังจากกลับจากที่เกิดเหตุแล้วก็มาลงบันทึกประจำวันเลขคดีอาญาสอบถามผู้เสียหายเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดชัดเจนถ้าขณะตรวจที่เกิดเหตุนั้นปรากฏว่าได้รับแจ้งทางวิทยุหรือทางโทรศัพท์ว่าเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสายตรวจเนี่ยเขาได้มีการติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ก็คือเด็กอายุ สิบหก ปีอ่าก็นำตัวมาทำบันทึกการจับกุมส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีอันนี้พนักงานสอบสวนก็รับตัวเด็กพร้อมบันทึกการจับกุมแล้วก็รถจักรยานยนต์ของกลางขั้นตอนต่อไปเนื่องจากว่าการแจ้งข้อกล่าวหาสอบปากคำเด็กเนี่ยเนื่องจากเด็กถูกคุ้มครองโดยกฎหมายการสอบปากคำพนักงานสอบสวนต้องแจ้งสหวิชาชีพอัยการทนายร่วมสอบปากคำแจ้งข้อหาแต่ถ้าเหตุเกิดบ่ายสามโมงกระบวนการขั้นตอนอาจจะเกินสี่โมงเย็นไปแล้วอาจจะตามตัวสหวิชาชีพมาสอบไม่ทันการเพราะต้องนำตัวเด็กไปตรวจสอบการจับที่ศาลเยาวชนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สอบทีหลังก็ได้หลังจากนั้นพอไปตรวจสอบการจับแล้วนะอาจจะไปในวันรุ่งขึ้นนะของวันนั้นก็คือภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยทำหนังสือแจ้งการจับกุมผู้ต้องหาเยาวชนรายนี้ไปยังศาลพินิจเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐมเพราะเหตุเกิดที่เมืองนครปฐมนอกจากนั้นก็ต้องทำหนังสือแจ้งผู้ปกครองหรือบิดามารดาของผู้ต้องหาเยาวชนนี้ทราบด้วยติดต่อประสานมาเพื่อที่จะสอบปากคำประกอบสำนวนนะหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการในการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องในคดีต่อไปก่อนสรุปสำนวนการสอบสวนเนี่ยก็ต้องทำหนังสือขอรับรายงานการสืบเสาะประวัติของผู้ต้องหาจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กนำเข้ามาประกอบสำนวน สำนวนคดีเยาวชนหรือสำนวนคดีเด็กเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากคดีทั่วไปเพราะจะสรุปสำนวนไม่ได้ถ้าหากว่ารายงานการสืบเสาะของสถานพินิจยังไม่เสร็จ มาดูประเด็นคำถามกรณีสอบปากคำผู้กล่าวหาคำถามแรกท่านมาพบพนักงานสอบสวนเรื่องใดผู้กล่าวหาก็จะตอบว่ามาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้ติดตามทรัพย์สินของข้าทรัพย์สินนั้นก็คือรถจักรยานยนต์ซึ่งถูกคนร้ายลักเอาไปขึ้นมาและประสงค์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดก็คือเขาแจ้งความประสงค์สองข้อข้อแรกก็คือช่วยติดตามรถคืนมาให้หน่อยอันที่สองก็คือถ้ารู้ตัวได้ตัวผู้กระทำความผิดก็ให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดคำถามต่อไปคือทรัพย์สินที่ถูกคนร้ายลักเอาไปเป็นทรัพย์ชนิดใดมูลค่าเท่าใดมีผู้ใดเป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองในคำถามนี้เขาก็จะตอบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของเขาเองถ้าเขาซื้อสดมาหรือว่าผ่อนหมดแล้วเขาก็จะบอกว่าเป็นผู้ครอบครองและเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่ถ้าเขาอยู่ในระหว่างผ่อนอยู่ทรัพย์สินเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทไฟแนนซ์เขาก็จะบอกว่าเป็นผู้เช่าซื้อกรณีเขาเป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยต้องให้เขานำหนังสือมอบอำนาจจากบริษัทไฟแนนซ์มาประกอบสำนวนด้วยคำถามต่อไปเหตุเกิดที่ไหนเมื่อใดคำถามต่อไปขอทราบพฤติการในคดีนี้เกิดขึ้นอย่างไรเขาก็จะเล่าตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขับรถออกจากบ้านมาซื้อของที่ตลาดจอดรถไว้เดินไปซื้อของในตลาดกลับออกมาปรากฏว่ารถหายก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้ก็คือพฤติการที่มันเกิดขึ้นก็คือก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุคำถามต่อไปขอทราบทรัพย์ที่ถูกประทุษร้ายเป็นอย่างไรก่อนเกิดเหตุจอดรถไว้ได้ล็อกกุญแจ ล็อกคอไหมรถคันที่ถูกลักไปได้มีการจัดทำประกันรถหายไว้หรือไม่อันนี้เป็นคำถามบังคับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยก็จะมีกรณีที่ทำประกันภัยไว้เนี่ยอาจจะเป็นการฉ้อโกงประกันภัยได้เราก็ต้องสอบถามให้ปรากฏว่ารถคันที่ถูกลักไปเนี่ยมีการทำประกันภัยรถหายไว้หรือไม่ อ่ะตอนนี้มาดูการสอบปากคำผู้ต้องหาเยาวชน ซึ่งองค์ประกอบตามกฎหมาย ที่วางไว้ไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายวิทยาความอาญาก็ได้วางหลักไว้ว่ากรณีผู้ต้องหาอายุไม่เกินสิบแปดปีการแจ้งข้อหาก่อนเริ่มถามคำให้การให้พนักงานสอบสวนถามผู้ต้องหาว่ามีทนายหรือไม่ถ้าไม่มีให้พนักงานสอบสวนจัดหาทนายให้อันนี้บังคับนะถึงแม้ว่าเขาไม่ต้องการทนายแต่พนักงานสอบสวนก็ต้องจัดหาทนายให้แล้วการสอบปากคำผู้ต้องหาก็ต้องสอบต่อสหวิชาชีพก็คือพนักงานอัยการนักจิตวิทยาหรือนักสังคมที่ปรึกษากฎหมายบุคคลที่เด็กร้องขออันนี้เต็มรูปแบบการสอบปากคำแจ้งข้อหาผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนสำหรับคำถามประเด็นคำถามก็จะมีตามที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อเท็จจริงและข้อหาให้ผู้ต้องหาทราบว่ามีความผิดฐานลักทรัพย์ผู้ต้องหาทราบและเข้าใจข้อกล่าวหาหรือไม่จะให้การอย่างไรคำถามที่สองการสอบปากคำและแจ้งข้อหาผู้ต้องหาในครั้งนี้มีผู้ใดร่วมฟังการสอบสวนบ้างอันนี้ก็เป็นคำถามบังคับผู้ต้องหามีทนายหรือต้องการทนายความหรือไม่แล้วก็คำถามต่อไปก็ขอทราบประวัติผู้ต้องหาก่อนถูกจับกุมในคดีนี้ผู้ต้องหาเคยต้องหาคดีอาญาใดมาก่อนหรือไม่หากเคยต้องหาในคดีผลคดีเป็นอย่างไร คำถามนี้ก็สำคัญเนื่องจากว่าเป็นคำถามที่ศาลต้องใช้ประกอบในการพิจารณาตัดสินคดีหากผู้ต้องหารายนี้กระทำความผิดมาแล้วหลายคดีอย่างนี้ก็ศาลอาจจะใช้คำตอบจากคำถามของพนักงานสอบสวนเนี่ยไปเป็นหลักในการพิจารณาคดีว่าต้องลงโทษอย่างไรคำถามต่อไปขอทราบพฤติการที่ถูกจับกุมในคดีนี้เป็นอย่างไร เหตุเกิดและผู้ต้องหาถูกจับได้ที่ใด มีผู้อื่นร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหาหรือไม่สาเหตุที่กระทำผิดเกิดจากอะไรครั้งนี้สาเหตุที่กระทำความผิดเกิดจากอะไรกรณีที่บังคับอีกข้อหนึ่งก็คือกรณีได้รถคืนเนี่ย ก็ต้องถามเกี่ยวกับติดใจในเรื่องที่จะคืนรถให้กับผู้เสียหายหรือไม่ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับทรัพย์สินของกลางที่ตรวจยึดได้จากผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหาจะโต้แย้งกรรมสิทธิ์หรือไม่ก็คือเขาก็จะบอกว่าไม่โต้แย้งเนื่องจากว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของข้ายินยอมให้พนักงานสอบสวนคืนให้แก่ผู้ครอบครองและเจ้าของที่แท้จริงไปอันนี้คือเป็นคำตอบนะและเป็นคำถามบังคับด้วยที่พนักงานสอบสวนต้องถามกรณีได้ทรัพย์สินคืน ส่วนคำถามที่ถามผู้ปกครองหรือบิดามารดาของผู้ต้องหาก็จะถามท่านเกี่ยวข้องกับเด็กคดีนี้อย่างไรตอบข้าเกี่ยวข้องโดยข้าเป็นมารดาสมมุติว่าเป็นมารดาของนายเขียวชื่อเล่นมันชื่อเขียวผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในคดีนี้ คำถามต่อไปขอทราบประวัตินายเขียวพอสังเขปนะ คำถามต่อไปก่อนนายเขียวถูกจับกุมเคยมีประวัติต้องหาคดีอาญาหรือต้องโทษคดีอาญาใดมาก่อนหรือไม่สาเหตุที่กระทำผิดครั้งนี้เกิดจากอะไรคือถามถามแม่เขาคำถามต่อไปท่านทราบเหตุที่นายเขียวบุตรชายของท่านถูกจับกุมเมื่อใดแล้วดำเนินการอย่างไรคำถามต่อไปเกี่ยวกับรถจักรยานของกลางของกลางที่ยึดได้จากผู้ต้องหาท่านโต้แย้งกรรมสิทธิ์หรือไม่เนื่องจากว่านายเขียวเนี่ยมันเป็นผู้เยาว์อยู่เพราะฉะนั้นคำถามนี้ก็ต้องถามแม่เขาด้วยถามผู้ปกครองเขาด้วยถามหากนายเขียวบุตรชายท่านพ้นโทษจากคดีนี้ท่านยินดีที่จะรับไปอุปการะเลี้ยงดูหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นคำถามบังคับนะเพราะศาลก็จะพิจารณาว่าหากผู้ปกครองพ่อแม่ไม่อยากรับมาเลี้ยงดูแล้วเงี้ยศาลเขาก็อาจจะสั่งไปให้เด็กอยู่ในสถานพินิจหรือสถานฝึกอบรมวิชาชีพก็ได้อันนี้ก็คือคำถามที่ต้องถามผู้ปกครองบิดามารดาของเด็กกรณีเอกสารที่ต้องจัดทำประกอบสำนวนก็มีตั้งแต่หนังสือหรือคำร้องการตรวจสอบการจับ ต้องยื่นต่อศาลเยาวชนก็รายละเอียดตามแบบฟอร์มตามนี้แล้วก็มีหนังสือแจ้งการจับกุมไปยังสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนตามตัวอย่าง ส่วนประเด็นการสอบปากคำเจ้าหน้าที่เจ้าที่ผู้จับนี่ก็จะเป็นเจ้าที่ตำรวจที่จับก็จะถามพยานรับราชการอยู่ที่ใดตำแหน่งหน้าที่อย่างไร พยานเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไร เหตุเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ขอทราบพฤติการในการจับกุมนี้เป็นอย่างไรขณะจับกุมพยานได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาว่าอย่างไรผู้ต้องหาให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธหรือให้การอย่างไรการจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้จดตรวจยึดอะไรเป็นของกลางแล้วดำเนินการอย่างไร นอกจากผู้ต้องหารายนี้มีผู้อื่นร่วมกระทำความผิดในคดีอีกหรือไม่เคยรู้จักหรือเคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ต้องหาหรือผู้ใดในคดีนี้มาก่อนหรือไม่อันนี้คือประเด็นคำถามที่ต้องถามเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมผู้จับกุม สำหรับการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้คืนพนักงานสอบสวนก็ต้องทำบัญชีอยู่สามบัญชีบัญชีแรกก็คือบัญชีรถหายเรียกว่าบัญชีทรัพย์ถูกประทุษร้ายก็จะมีตามแบบฟอร์มที่ตลกำหนดรถจักรยานยนต์คันหมายเลขทะเบียนยี่ห้อจำนวนหนึ่งคันราคาเท่าไหร่ใส่ไป หลังจากนั้นตำรวจได้จับคนร้ายและยึดรถกลับคืนมาได้ก็จะต้องทำบัญชีทรัพย์ถูกประทุษร้ายได้คืนอีกชุดหนึ่งแล้วก็ยึดของกลางก็คือยึดทรัพย์ที่ถูกประทุษร้ายเป็นของกลางก็จะต้องจัดทำบัญชีของกลาง เกี่ยวกับรถคันที่ถูกประทุษร้ายจะต้องทำภาพถ่ายประกอบในบันทึกภาพถ่าย นอกจากนั้นต้องมีสำเนาคู่มือการจดทะเบียนรถประกอบสำนวนด้วย กรณีที่พนักงานสอบสวนทำสำนวนไม่เสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ถูกจับ พนักงานสอบสวนก็ต้องยื่นคำร้องขอผัดฟ้องต่อศาลเยาวชน ซึ่งคดีนี้ลักทรัพย์ในเวลากลางวันเนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี สามารถผัดฟ้องได้ สอง ครั้ง ครั้งละ สิบห้า วัน รวมแล้วก็ สามสิบ วัน บวกกับของเดิม สามสิบ ก็ หกสิบ วันนะ ทำไมถึงผัดฟ้องได้แค่ สอง ครั้ง ก็เนื่องจากว่าความผิดลักทรัพย์เนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี อันนี้คือตัวอย่างคำร้องผัดฟ้องครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง การนับวันผัดฟ้องเนี่ยฝากหนึ่งเนี่ยให้นับต่อจากวันที่ครบกำหนด ครบกำหนด สามสิบ วันในวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หกเจ็ด การนับวันครั้งละ สิบห้า วันเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หกเจ็ด อันนี้คือการนับวันมันก็จะมีความแตกต่างจากการฝากขังผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่ของของเด็กนี่นับต่อของผู้ใหญ่นับย้ำครั้งที่หนึ่ง ต่อไปครั้งที่สองก็จะนับต่อเนื่องนะนับต่อเนื่อง การสรุปสำนวนการสอบสวนนะรูปแบบก็จะเป็นคล้ายๆกับสำนวนผู้ใหญ่ ข้อกฎหมายพฤติการพยานบุคคลพยานเอกสาร แล้วก็สรุปว่าการกระทำของผู้ต้องหาเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายยามาตรา สามสามสี่ ทางคดีมีพยานหลักฐานพอฟ้อง จึงเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหา ส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาต่อไปนะ สำหรับในคดีนี้เคสนี้ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้